สวัสดี เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับ วันนี้พามาดูนากันนะครับ วันก่อนเจอไข่นกนะครับ มีสี่ฟองวันนี้มีเพิ่มมาอีกสองเป็นหกฟองแล้วครับ เมื่อกี้เจอตัวแม่มันบินขึ้นไปครับเป็นนกเป็ดนะฮะ โอเคครับมาดูข้าวกันดีกว่า วันนี้นัด โดรนมา ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ปุ๋ยยังมาไม่ส่งเลยครับยังมายังมาส่งไม่ถึงนาเลยครับ โทรไปตามแล้วครับ โอเคครับ ข้าว ข้าวโตนะครับแต่ว่า เป็นช่วงที่หมดฤทธิ์ปุ๋ยนะครับข้าวก็เลย ออกเขียวอ่อนๆฮะ เราก็ต้องการอยู่แล้วครับเพราะก็กลัวข้าวมันจะสูง มันจะงามเกินไปนะครับแล้วเดี๋ยว ฤดูฝนฤดูพายุเข้ามาข้าวมันจะ ล่าบครับเดี๋ยวจะไม่ได้เกี่ยวกัน ก็เลยเลือกใช้ ปุ๋ยรอบแรกนี่เป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะไม่ได้เน้นยูเรียมาก โอเคครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ